ค่ะมาพ้อกับโกมดเต็นท์มังกรสาขาโนนสูง พี่น้องจ๋า มื้อนี้คุณแม่บังอรมาจากอำเภอเพ็ญ มาซื้อรถกับเฮาคันนี้แหม สวยๆ นี่คุณแม่ เราออกในราคา 7 บาทพี่น้อง ซื้อเฮาจากตรงใดจ๊ะ
เบิ่งในโทรศัพท์ในติ๊กต็อกจ้ะ
โอ้ย ติดตามเฮาจากช่องทางไอ้ติ๊กต็อกเนาะนี่ล่ะจ้ะ
จ้ะ
ผู้ใดอยากได้รถสวยๆ แบบนี้มาหาโกมดอยู่เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงเด้อพี่น้องเด้อ เอาของแถมมื้อนี้คุณแม่อยากได้หยังแน่
ว่าเพิ่นว่าสิเอาแนวให้กินนำว่าซั่นตั๊ว
โอ้ย อยากได้แนวกิน เดี๋ยวหนูให้เป็นเงินก่อนเลย เอา นี่เด้อ อันนี้ค่าน้ำมัน เบิ่งเด้อ หมดกระเป๋ามีจักบาทเนี่ย มีฮอดบิลค่าไฟเด้ คุณแม่เอาบ่ โอ้ เอาไปหมดนี่เลยนี่ เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา หาเราเบิดสุอันเลยเนี่ย จนเบิดกระเป๋าเลย เทออกหมดได้เลยเนี่ย เนี่ย เบิดแล้วพี่น้อง ที่เหลือ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
เบิ่งเด้อนี่ แจกบ่คือหมู่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊ใจดีอยู่แล้วจ้า
บัดนี้แนวกินแซวอีหยังนี่เราเนาะ บัดนี้เนาะ แต่เอ้ย แต่เต็นท์เฮามันมีหยังกินได้แน่ มาแถมลูกค้าแน่ อันอีหยังอะน่ะ อันน่ะ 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 อินเดียนอีหยัง ของไผ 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 โอ้ย ซื้อต่อ ซื้อต่อ ลูกค้าอยากได้แนวกินได้ ซื้อต่อ เอามา มา มา เอามาแจกลูกค้าก่อน เพิ่นอยากได้แนวกินได้เนาะ แจกอำ แจกอำ ขอโทษหลายๆ เด้อ เปลี่ยนท้องเด้อ ย้ายหม่องอยู่ เป็นจั่งใดคุณแม่ ถืกใจบ่แนวกินได้หั่น
จ้า เสียใจหลายๆ จ้า
อ่ะ บอกแล้ว มาหาโกมดอยากได้ของแถมอีหยัง มาเว้ากับโกมดได้เลย แถมอะไรได้หนูสิแถมให้เลยเด้อพี่น้อง อ่ะ สุดท้ายแล้ว มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน